สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพามาชมวิวนะคะ ที่ ถนนหลวงแห่งหนึ่ง <laughs> นะคะ ที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ดูนะคะ วิวสวยจริงๆ มองไป พืชผักของเขานี่ก็เหลืองแล้วค่ะ พร้อมจะให้เก็บเกี่ยวแล้ว แต่ด้านโน้นนะคะที่เลย สีเหลืองๆทองๆไปนี่นะคะ ก็จะเป็นข้าวโพดค่ะ เป็นไร่ข้าวโพด ยังเขียวอยู่นะคะ ยังไม่ได้เก็บเกี่ยว ดูค่ะ กังหันเยอะเลยค่ะ เหมือนเป็นทุ่งกังหันเลยนะคะ เยอะมาก เดี๋ยวชมด้านนี้กันค่ะ วิวสวยจริงๆนะคะ จุดนี้เป็นจุดพักรถนะคะ จุดจอดพักรถข้างทาง ว่าเขาทำได้ทำเลเหมาะจริงๆ วิวสวยนะคะ ข้างทาง ต้นอะไรเนาะเหลืองๆนี่ค่ะ ยังไม่รู้ว่าต้นอะไร แต่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ เขียวๆตรงนี้ก็จะเป็น ป่าข้าวโพดนะคะ แต่แห้งแล้งเหลือเกินค่ะ ปีนี้ฝนยังไม่ตกน้ำก็ไม่พอ มองไปด้านหน้าเราก็ยังเป็นทุ่งกังหันอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ กังหันลม กังหันที่เขาใช้ ปั่นไฟนะคะ ผลิตไฟฟ้า เยอะเลยค่ะ ตรงเนี้ย เยอะมาก ทุ่งกว้างนู้นมองไป สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ฝั่งด้านนี้ก็ยังเป็นวิวเป็นสวนข้าวโพดอยู่ค่ะ เป็นไร่ข้าวโพดนะคะ เนี่ยเป็นจุดพักรถนะคะ อยู่ข้างทาง เห็นวิวสวยๆ คุณรตีก็อยากให้ทุกท่านได้ชมด้วยได้เห็นด้วย วิวสวยจริง วิวสวยจริงๆ ไม่ร้อนมากนะคะวันนี้ แต่อุณหภูมิที่เห็นล่าสุดในรถนี่คือ 31 องศาเซลเซียส แต่ว่าพอออกมาด้านนอกเนี่ยมีลมพัดเห็นไหมคะ มีลมพัดเบาๆ ก็เย็นสบายนะคะ ค่ะวิวสวยมาก สวยจริงๆ เอาวิวสวยๆจากประเทศเยอรมนีมาฝากค่ะ สวยจริงๆ วิวสวยมาก มีสีเขียว สีเหลือง สีขาวของกังหันนะคะ มองไปทั้งสีเขียวอ่อน สีเขียวเข้ม แล้วมองไปด้านหน้าตรงๆโน้นก็จะเป็นหมู่บ้านค่ะ ที่นี่ประเทศเยอรมนีค่ะ